กาญจนบุรีมากี่ทีก็สนุก
ขบวนนี้น่าจะไม่มี
ทริปนี้ 3 วัน 2 คืนไป 2 คนไปดูว่าเราไปไหนกันบ้าง ทริปเมืองกาญวันนี้สู้ชีวิตมาก ฝนตกเกือบจะตลอดทาง ขับออกจากเพชรบุรี พอเข้าเขตราชบุรี ดันทะลึ่งให้อากูเกิลนำทาง เหมือนอากูจะรู้ว่าเรารักธรรมชาติ มันก็พาเราไปทางที่มีแต่ป่าเขาลำธารต้นไม้ หาปั๊มจะฉี่ก็ไม่ได้ ร้านกินข้าวก็ไม่มี ทั้งอั้นทั้งอดสู้ชีวิตไหมล่ะ หลังจากที่บุกป่าฝ่าดงรอดมาได้ เราก็มาโผล่ที่สุสานพันธมิตร เป็นสุสานที่ไม่เหมือนสุสานคือสวยมาก
ก็เขาดูแลรักษาดีมากเลย
อันนี้เป็นมิวเซียมที่อยู่ด้านข้างสุสาน บัตรเข้าชมคนละ 100 บาท จะแสดงเรื่องราวของการสร้างทางรถไฟสายมรณะ ข้างในไม่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอแต่ถ่ายรูปได้ จากสุสานไปอีกเกือบ 50 กิโล เราก็มาโผล่ที่นี่ จริงๆแล้วมาผิดทางที่ตั้งใจคือจะไปสถานีรถไฟถ้ำกระแส แต่ดันมาโผล่สถานีถ้ำกระแสฝั่งสวนไซโยกรีสอร์ท ถ้าจะไปดูถ้ำจริงๆต้องเดินตรงไปทางนี้ผ่านหน้าผาไปอีก 400 เมตร คือตอนนี้เราอยู่จุดที่ 1 จุดที่ 2 คือฝั่งถ้ำกระแสที่เราตั้งใจจะไป จุดที่ 3 คือที่พักที่เราจองไว้
รถไฟมาไกลๆนู่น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 มาไกลๆฉึกฉักฉึกฉักมาแล้ว
แต่การมาผิดจุดกลับเป็นเรื่องโชคดี พนักงานโรงแรมบอกว่าให้รีบวิ่งลงไปดูรถไฟกำลังจะมา ตื่นเต้นเหมือนไม่เคยเห็นรถไฟมาก่อนในชีวิต ยืนโบกมือเยวเยว แล้วคนบนรถเขาก็โบกมือกลับมาให้เราด้วย การมาผิดจุดหลงทางกลับกลายเป็นเรื่องดีทำให้เราได้มาพบรีสอร์ทนี้ สถานที่สวยงามพนักงานอัธยาศัยดี แม้เราจะไม่ได้พักที่นี่ แต่คราวหน้ามีโอกาสเราจะมานะ เราเข้ามาถึงที่พักก็เกือบ 5 โมงเย็นแล้ว บ้านริมแควแพริมน้ำ ตรงข้ามคือสวนไซโยกรีสอร์ทที่เราไปยืนดูรถไฟเมื่อกี้นี้
ก็มาถึงแล้ว นี่ ว้าว
ห้องของเราชื่อบ้านการะเกด1
เดี๋ยวเอาใหม่
ห้องละ 1,500 รวมอาหารเช้าสำหรับ2คน จ่าย 1,500 วิว 50 ล้านเกินคุ้ม มีตู้เย็นมีน้ำดื่มให้3ขวดมีชากาแฟให้ด้วย มีไดร์เป่าผมมีสบู่
ว้าวห้องน้ำสะอาดมากสะอาดมากโอเคเลย
นั่งเล่นสักพักรถไฟอีกขบวนหนึ่งก็มา โบกมือสิจ๊ะรออะไร แอนแกจะมานั่งโบกมือให้รถไฟทุกขบวนอย่างนี้ไม่ได้นะ น้ำค่อนข้างจะเชี่ยวไหลแรงอยากจะเล่นน้ำแต่มานั่งคิดๆดูแล้วถ้ากระโดดลงไป อีก3วันอาจจะไปโผล่ที่สะพานแม่น้ำแควนู้นก็ได้ ว่ายน้ำอยู่บนบกนี่แล้วกัน เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศตอนกลางคืน นี่ ว้าว โอ
สีแดง้สีเขียว
ใช่
หมดแล้วไม่ใช่
สะพาน
เอาพี่แอนนอนแล้วเหรอไหนบอกจะให้นวดหน้าไงล่ะ
ง่วงแล้ว
โอ้โห
ตั้งนาฬิกาปลุก6 โมงเช้าลุกขึ้นมานั่งรออะไรบางอย่าง โผล่มาแล้วจ้าขบวนเช้าแต่วันนี้สัญญาว่าจะไม่โบกมือ เรานั่งชื่นชมเส้นทางรถไฟสายสวยงามนี้ แต่เบื้องหลังของมันสร้างมาจากหยาดเหงื่อน้ำตาความทุกข์ทรมานของเชลยศึก และอีกหลายชีวิตของพวกเขาที่สูญเสียไปกับเส้นทางรถไฟสายมรณะนี้
เช้านี้มาเดิน ออกกำลังกาย เพื่อนยังไม่ตื่น ให้ดูนะบรรยากาศสุดยอดเลย เงียบสงบมากที่นี่ ร่มรื่น เสียงไก่เสียงนก ดูสิได้ยินเสียงนกไหม ว้ายไก่ป่าเต็มเลย ไก่ป่า กระตากตักตักตักกระตากตักตักตัก กระตากตัก เอ๊ะ ไม่มีแต่ตัวผู้อ่ะแล้วตัวเมียไม่มีเลยอ่ะ
เมื่อคืนนอนหลับสบายไปกับเสียงกล่อมของสายน้ำ บรรยากาศดีวิวสวยใครที่ชอบความเงียบสงบแนะนำให้มาพักแถบนี้เลย 7 โมงกว่ารถไฟก็มาอีกขบวนหนึ่งแล้วถ้าอยู่ต่อคงนั่งโบกมือทั้งวันเป็นแน่แอนเอ้ย
นะ
ออกพลุงพลังเลย
เก็บกระเป๋าเช็คเอาท์เราจะไปเที่ยวกันต่อนะ
นี่มาจอดรถแล้วมีร้านค้าเยอะแยะเลย มีของให้กิน
ไม่ได้พามาช้อปปิ้งนะจ๊ะ แต่นี่คือร้านค้าของชุมชนที่ตั้งอยู่เรียงรายก่อนที่จะเดินไปถึงทางเข้าถ้ำกระแส บริเวณปากถ้ำจะเป็นจุดชมวิวและจุดถ่ายรูปที่สวยมาก
ไม่เห็น มันมีแค่
โน่นที่พักของป้าแอนเมื่อคืนนี้
ว้าว มื้อกลางวันผัดกะเพรากุ้ง ริมน้ำนี่ นั่งชมรถไฟ รถไฟจอดสถานีถ้ำกระแส คนเที่ยวเยอะมาก
หลังจากนั้นก็บึ่งรถมาที่พุน้ำร้อนหินดาด วาดฝันว่าจะได้ยินเสียงน้ำในลำธารไหลโจ๊ก แต่ดูสิ น้ำแห้งนิ่งสนิท เจ้าหน้าที่บอกว่าฝนไม่ตกเลย แล้งมาก ออนเซ็นที่นี่ดีอย่างหนึ่ง มีน้ำ3ระดับให้เลือก ร้อนมาก ร้อนปานกลาง ร้อนน้อย ทดลองได้ทุกบ่อชอบใจบ่อไหนก็ลงแช่บ่อนั้น ไม่ต้องไปแช่ออนเซ็นไกลถึงญี่ปุ่นหรอกนะ เพราะเท่าที่เห็นเนี่ยญี่ปุ่นก็มาแช่อยู่ที่นี่ ฝนไล่เรามาตลอดทางแต่เราก็ไม่หวั่น มาเที่ยวที่น้ำตกไซโยกน้อยต่อจ้า ที่นี่ยังมีหัวจักรรถไฟเก่ามาจัดแสดงตั้งให้เราดูด้วย
โอ้ยรถรุ่นเก่าเลยอ่ะ อยู่
น้ำตกไทรโยคน้อยเที่ยวได้ง่ายๆ อยู่ติดถนนใหญ่ ไม่ต้องเดินไกลจอดรถก็ถึงเลย
สวยมันเมืองในหมอกดูดิ
พี่ต้องซูมเข้าไปใกล้ๆตรงนั้นไหมอ่ะ
โอ้ดูสิ
คืนนี้เราจะพักกันที่ในตัวเมืองกาญ กำลังจะขับรถเข้าไปเช็คอินที่โรงแรม ระหว่างทางเจอวิวสวยๆ จอดสิจ๊ะ
เจอโดยบังเอิญโชเฟอร์ขับรถอยู่คนละฝั่ง เธอมองเห็นเธอเลี้ยวมาแวบเลยนะวิวมันสวยมากสวยอลังการ โอ้โหวิวภูเขาแบบฉากเต็มเลย
การเที่ยวให้สนุกนะ ไม่ต้องเร่งรีบ เจออะไรข้างทางอยากจะจอดแวะจอดดูตรงไหน ก็แวะไปเรื่อยเปื่อย มื้อค่ำวันนี้เรามากินที่ร้านคีรีธารา อยู่ใกล้ๆกับสะพานแม่น้ำแคว บรรยากาศโรแมนติกมาก กินข้าวใต้แสงเทียน แต่หารู้ไหมอ่านเมนูยังแทบไม่เห็นเลย อันนี้เปิดไฟจากโทรศัพท์นะ จึงได้สว่างจ้าแบบนี้
กินข้าวบรรยากาศใต้แสงเทียนสี่ดวง
อาหารอร่อยบรรยากาศดีดนตรีเพราะ
ได้แสงจากโทรศัพท์โอเค
7 โมงเช้าก็มาเดินหน่วยนาฏทำอย่างกับเดินพรมแดงอยู่ที่สะพานแม่น้ำแคว เจอฝรั่งก็ปรีเข้าไปทักทายเขา
I'm from Petchaburi.
Oh, okay. So where is it?
Yes. It's near Hua Hin.
Okay, is it in the north or in the south or?
It's south of Bangkok.
Oh, okay.
150 kilometers from Bangkok.
Okay.
เห็นเขายืนถ่ายคลิปอยู่เลยเข้าไปถามเขาว่าเป็นยูทูบเบอร์เหรอ เขาบอกไม่ใช่เป็นนักท่องเที่ยวมาจากเนเธอร์แลนด์เพิ่งมาเมืองไทยครั้งแรก เห็นชาวต่างชาติเริ่มเข้ามาเที่ยวเมืองไทยเราก็ดีใจนะ เศรษฐกิจจะได้ฟื้นตัวสักที และการท่องเที่ยวจะได้กลับมาคึกคักเหมือนเดิม
น้องไม่หลบเลยเหรอน้อง
สะพานข้ามทางรถไฟที่ดูจะธรรมดา แต่ไม่ธรรมดา ที่เต็มไปด้วยคุณค่า พาผู้คนจากทั่วโลกมารวมกัน
ดูมีข้าวเหนียว อันนี้ห่อเท่าไหร่คะ
กล่องละ20
20เอง เออ น่ากิน น่ากิน แล้วก็นี่มีร้านผลไม้ด้วย
ได้นะครับ
มีหลายอย่างไม่ได้ของกินแล้ว
ได้ของกินแล้วไปต่อได้ เรากำลังจะไปดูต้นก้ามปูยักษ์ ความบังเอิญสุดๆ ก่อนถึงต้นก้ามปูยักษ์อีกไม่ไกล เจอฟาร์มม้า ตื่นเต้นมาก ไม่เคยเจอม้าเยอะๆแบบนี้มาก่อน
น้องม้า น้องม้า โอ้ย โอ้เยอะแยะเลย โอ้มีตัวเล็กๆด้วย
เห็นใบเขียวร่มครึ้มมาแต่ไกล พอเข้ามาดูใกล้ๆ ยิ่งใหญ่สมคำล่ำลือ ใครจะเชื่อว่าต้นไม้ต้นเดียวกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว พาให้ผู้คนแวะไปเวียนมา ดูความแตกกิ่งก้านสาขา แผ่ออกไปกว้างใหญ่ไพศาล แค่ได้มานั่งใต้ต้นเขาเฉยๆ มันก็รู้สึกเพลิดเพลินมีความสุขร่มรื่นหัวใจ ทริปกาญจนบุรีวันนี้จบแค่นี้นะ แต่เราตั้งใจจะมาอีก